เขาจะถ่ายไปอย่างนี้
ไม่
เจอพี่น้อยสองคนนะจะ
กลางดิกลางกลาง
โทษทียังผิดที่ครับ
ปอ บอกปอ
ปอเข้าเฟรม
แต่มองไม่เห็นหน้าบอยเลย
มีเหมือนเราเลย
มันเป็น
แสงมันไปทางนี้ยังสวยกว่าเลย
ไม่ใช่อันนี้แสงมันตามหลังอะ
ไม่รู้มัน ถ่ายไปก่อนไม่ได้ดูเลย
เราจะเดินไปด้วยกัน
เออเดินมาดิ
แต่ไม่ใช่ Never Walk Alone นะ ไม่ชอบคอนเซ็ปต์นี้ไม่ชอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยครับ
อ้าวรถมา
อยากแต่ว่าไปกี่กระป๋อ ไปเอาป้ายนั่นเป็นของมาได้ว่า
บอยขึ้นกระป๋อไปเลยแล้วถ่าย ขึ้นกระป๋อไปเลย
อะไรนะกลวยนะ
โอ้โหเหรอโง่โง่
หน้าอันนี้เขาถ่ายที่ไม่เป็นหมดเลยนะรถมือนะ
กลับไปดูวอลเล่กันไหม
ดู
อ้าวไม่มีอะไรอ่ะ
ละครเวทีซ้อมละคร
อ๋อเออมาซ้อม
ทำไมหน้าเวลาออกมาเนี่ยหน้าอ้วนตลอด
สวยอ่ะ แสงดีว่ะ
กินไปเยอะเหรอ
ทำหน้าปกติ
อ้วนอีกแล้วเหรอ ไม่
อ้วนเคยผอม
ไม่นะช่วงนี้ดี
ไหน
โตพุงดิ
โอ้รถมา
ตาเหลรถไม่ได้ ได้สวยสามสี่